อืม
คือสามเจ็ด
ว่าหันออกรถไถนา
รถไถนาน่ะพระเยซูฝันน่ะ
เดี๋ยวถามหน้าเพิ่นกันนะคะ หน้าเพิ่นบ้านพญานาคขึ้นรถ ขึ้นขึ้นทางใดน่ะ ขึ้นทางทางน้ำติ
เครื่องของเครื่องเห็นเครื่องก็มีครับ
บ่ทั้งทั้งก็มี ทั้งอันทั้งหัวเก๋งรถนี่บ่ก็ขึ้นอ๋ออันถามถามผู้เจ้าของรถนี่ขึ้นตั้งมือใดคะน่ะ
หัวกระบะ เห็นเมื่อวานเลยครับ
หมู่บ้านตอนเช้าหรือตอนแลง
เมื่อวานเมื่อวานเห็นเห็นบ่ได้สังเกตเห็นเห็นช่วงเห็นช่วงยามแลงครับ
ขึ้นมันขึ้นตะวันสินผมพูดแล้ว
โอ้
บ่ได้เบิ่งครับ
ย บ่แม่น อัน รถรถอยู่นี่หมู่เจ้าบ่ได้อัน
บ่ได้
บ่ได้เอาออกไปไสติ
ก็นี่บ่ได้ใส่ออกแต่รถโดนๆพุ่น
อ๋อเอาแต่รถเก๋งออกรถกระบะจอดไว้บ่ได้ไปไส
ว่าไป ไปคำชะโนดมาวันอาทิตย์หนึงนี่
โอ้ยแสดงว่าปู่นำมาแตะคำชะโนด เพิ่นว่าเพิ่นไปคำชะโนดมาได้อาทิตย์หนึงแล้วเพิ่นก็บ่ไปไสแม่นบ่น่ะ
บ่ครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายเห็นร่องรอยเด้อค่ะเด้อ เพิ่นว่าอยู่ทางหัวเก๋งก็มีนะคะอยู่นี่ก็มีค่ะ
ทางกัน
นะคะ
ข้าหัว
นะคะ เพิ่นว่าพญานาคขึ้นรถนะคะ
เครื่องหนูก็เห็น
ก็คืออยู่ค่ะ ขึ้นข้างหน้านะคะแล้วก็มีห้อยนะคะ
เฮ้ยนี่ข้างๆนี่
นี่ค่ะแต่ว่าหน้าเพิ่นว่า
นี่ใส่อ้วน
หน้าเพิ่นว่าอยู่เทิงๆหัวเจ๋งก็มีนะคะแต่ว่านนทิยาสิถ่ายแต่ข้างหน้ารถนี่แหละค่ะนะคะ
เดี๋ยว
นี่นะคะ
โอ้โอ้โอ้นี่นี่ข้างๆ
ห้อยบ่ล่ะ
อืมขึ้นไปเทิงๆ
กับนี่ หัวตาเห็น
ก็มีนะคะ แสดงว่าเพิ่นไปจังซี่แล้วก็ขึ้นไปเทิงๆนะคะนะคะ พญานาคขึ้นรถรถคันนี้ไปไปคำชะโนดได้อาทิตย์หนึงแล้วนะคะมาจอดอยู่แล้วก็บ่ได้ไปไส
บัวจะเอารถเก๋งไปแต่ว่าทางคนทางนั่งมาคันนี้
อืม อ๋อเอารถเก๋งไปรถคันนี้บ่ได้ไป รถเพิ่นบ่ค่อยได้ออกไปไสนะคะก็เลยมีฝุ่นก็เลยมีการร่องรอยขึ้นนะคะ นะคะเพิ่นบอกว่าพญานาคขึ้นรถเพิ่นนะคะ นะคะ ขึ้นทางหน้านะคะ ขึ้นข้างหน้า ขึ้นแล้วก็เลื่อยไปจังซี่นะคะ แล้วก็ไป ทางนี้ ที่ว่าหน้าเพิ่นว่าอยู่ทางหัวเจ๋งก็มีนะคะแต่ว่านนทิยาจะบ่ปีนขึ้นไปแล้วค่ะเด้อ รถเพิ่นนะคะ นะคะบ่รู้ว่า จะใช่บ่ใช่จะออกบ่ออกจะถ่ายเห็นทะเบียนเป็นแค่แนวทางนะคะ ถ้าเลขออกแล้วมาถ่ายก็จะบ่ดีปานใดนะคะนนทิยาจะถ่ายเห็นก่อน เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้องตรงใจนะคะ นะคะรถเพิ่นบ่ได้ไปไสจอดอยู่กับที่นะคะแต่ว่ารถเก๋งเพิ่นไปคำชะโนดมา มาได้อาทิตย์หนึ่งพญานาคก็มาขึ้นรถคันนี้นะคะบ้านหลังนี้มีรถสองคันนะคะ รถเก๋งกับรถกระบะนี่นะคะแต่ว่าขึ้นขึ้นรถกระบะนะคะ ขึ้นข้างหน้านะคะ ตรงนี้เพิ่นห้อยเจิมรถเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าห้อยองค์ปู่พญานาคอยู่ตรงนี้นะคะ นนทิยาเห็นเพิ่นถ่ายลงเฟซอยู่ก็เลยตามมาถ่าย ย่านลบก่อนนะคะ นะคะ นะคะ แปลกอยู่นะพี่น้องเนาะขึ้นข้างหน้านะคะ ลักษณะการขึ้นและที่ท้ายเห็นทะเบียนนะคะ นะคะทะเบียน ทะเบียนผอพึ่งทอทหาร หกสี่เจ็ดสี่ขอนแก่นนะคะ ขึ้นข้างหน้าถ้าตัดข้างหน้าก็จะเป็นหกเจ็ดนะคะข้างหลังก็จะเป็น เจ็ดสี่นะคะ นะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยานี่ก็บ่รู้เด้อค่ะเด้อว่าเลขสิออกตัวใด เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่สื่อนำเสนอบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดทายทำให้เป็นแค่แนวทางนะคะชอบก็ค่อยจัดคัดกับพานมีสองอย่างแหละพี่น้องชอบก็จัดคัดกับพาน จดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ เพราะว่ามันแปลกไหมคะ โดนโดนจังสิมีรถจังสิมีงูไอ้ขึ้นรถหรือพญานาคขึ้นรถนะคะ หน่อยสิมีนะคะเหตุการณ์แบบนี้บ่ค่อยมีบ่อยๆนะคะ นะคะห้อยเพิ่นขึ้นนะคะ ร่องรอยการขึ้นก็ขึ้นข้างหน้านะคะแต่ว่านนทิยาคิดว่า อาจจะเป็นโตนานะคะ ขึ้นข้างหน้าแล้วก็ไปอยู่ตรงหัวเก๋งนะคะแต่ว่านนทิยาบ่ปีนขึ้นไปท้ายหรอกค่ะ เกรงใจเจ้าของรถเพิ่นนะคะท้ายแต่ข้างหน้าให้ ชมก็เป็นพ่อแล้วนะคะ พญานาคขึ้นรถนะคะ รถบางคันถ้าพญานาคขึ้นหรืองูขึ้นเนี่ยก็จะออกทะเบียนรถนะคะแต่ละรถบางรถแต่ละคันเนี่ยก็บ่คือกันเด้อค่ะเด้อบางคันก็ให้โชคลาภนะคะ จะเป็นบ่เป็นก็บ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้านะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแค่แนวทางนะคะ นะคะร่องรอยการขึ้นนะคะ นะคะเป็นห้อยห้อยทองเพิ่นนะคะ ห้อยทองพญานาคนะคะ ขึ้นไปแล้วก็หน้าเพิ่นว่าเราก็ไปอยู่หัวเจงอีกก็มีนะคะ เดี๋ยวไปถามเจ้าของรถเพิ่นซื้อทะเบียนไว้ซื้อเอ่อ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปนะคะ นะคะหน้าหน้าได้ซื้อทะเบียนรถไว้ไว้ค่ะ หมายเลขทะเบียนรถเนี่ย
ยังบ่ทันซื้อหรอกครับ
บอกค่ะบ่ทันได้ บ่บ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บอกค่ะ
ว่าสิซื้ออยู่ครับให้เพิ่นอันมาขายก่อน
อืม อัน
อันมีก็จะ
ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้ออย่ากวยเปข่อยวิน <laughs>
<laughs>
แต่ว่ารถคันนี้บ่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้แม่นบ่ค่ะ
มาจะเฮ็ด บ่ครับ
อื
บ่บ่มีห้อยอิหยังครับ
ม
ปกติก็ล้างไว้ล่ะครับแต่ว่า
บ่ค่ะ
พ่อ มาจะซื้อรถให้เขา
อันนี้ก็ บ่ค่อยได้ใช้
อืม แต่ว่า
พ่อมา
ครับ
ซื้อรถให้เขาหน่อย
ผู้เจ้ามักพากันไปทำบุญอยู่คำชะโนดแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ
ไปไปประจำแม่นบ่ค่ะคำชะโนด
ไปทุกปีครับมีปีบางหันบ่ได้ไปเพิ่นนั่นโควิด
อืมไปทุกปี อ
เพิ่นบ่ไปืบ่ได้เปิด
ม ก็บ่แน่เด้เนาะไปทำบุญเพิ่นอาจสินำมาเนาะองค์ปู่องค์ย่าเนาะ
ครับ ครับ แต่ว่าก็รอบปีก่อนก็ไปเสี่ยงดวงก็
ก็ได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
ได้ เลขท้ายอยู่ครับ
อืมได้เลขท้ายอยู่
เลขท้ายห้าใบ
ตะปองมาแล้ว
อืมที่แรกก็บ่เห็นได้เห็นเพิ่นถ่ายลงเฟซก็เลยเห็นก็เลยนำมาถ่ายอืม
ครับ โอ้ครับผมก็บ่เห็นผมว่าแต่เห็นเมื่อวานเนี่ย
บ่ค่ะ
ครับ ครับ
ตะปองมาแล้ว
โอ้ติครับ
อืมว่าแต่เห็นเมื่อวาน
เห็นเมื่อวานครับ ผมมาเต้น ไปปูมันผมก็เลยว่าห้อยเงียงอยู่ครับ
ที่ว่าบ่ได้ฝันบ่ได้เกี่ยวแม่นบ่น่ะ
แต่ฝันเมื่อเช้าเนี่ยฝันว่า
ฝันอยู่บ่ค่ะ
วันละว่ารถหาย
รถคันใดหาย
รถกระบะนั่นล่ะครับ
เอ้า
<laughs> หายทั้งสองคันเลยครับ
<laughs> ฝันว่ารถหาย
แม่นครับวันเมื่อเช้าเนี่ยฝันว่ารถหาย
ฝันเมื่อคืนนี่เราสิแกล้งบ่น่ะ
แม่นครับ
อ้าว
แล้วมันรถหายกระบะหายก่อน
บ่
คันคันเก๋งยังมาหายที่หลัง
คืนเดียวกันฝันว่ารถหายสองคัน
ครับ
เอา
มันรถหายสองคัน
บัดนี้จ้ำเช้าจังมาเห็นห้อยพญานาค คือเห็นก่อน
อ่าเห็นเห็นก่อนล่ะครับ
เห็นตอนแรก
เป็นตอนแรงจะมานอน
เห็นตอนแรก เห็นตอนแรกแล้วก็ไปนอนตอนกลางคืนก็มาฝันว่ารถหาย
ครับ แม่นครับ
โอ้ยบ่แม่นเพิ่นย่านเจ้าบ่ซื้อทะเบียนบ่น่ะ
จักครับ
แต่ว่าหน้าว่าสิซื้ออยู่แม่นบ่
ก็คิดว่าจะเสี่ยงไว้ครับ
สิซื้อเสี่ยงไว้อยู่เนาะ
ว่าจะเสี่ยงไว้อยู่ดอก
เพื่อเพิ่นให้รางวัลใดรางวัลหนึ่งเนาะ
ครับ แต่ว่าแต่ว่าคันนี้ก็ งวด ตอนที่เขาเจ้าเอาไปจอดไว้ครับนั่นสิซื้อสิซื้อล่ะครับบัดนี้นี่ได้ไปทะเบียนมาแล้วบัดลืม ออกสามตัวตรงเลย
อืม
ออกออกงวดได้ไปทะเบียนแล้วครับ
อืมรถคันนี้เคยให้โชคมาก่อน
แม่นครับ
อืม แปลกเด้เนาะเห็นห้อยองค์ปู่พญานาคขึ้นแล้วแล้วยามคืนมาฝันว่ารถหายอีก
ครับ
หายทั้งรถเก๋งทั้งรถกระบะ
หายตั้งรถ
บัดนี้
ฝันว่ารถกระบะหายก่อนยังมาฝันว่ารถคันนี้หายอีก
บ่ค่ะ คืนเดียวกัน
เช่นเดียวกันครับ
เอา อย่าบอกเด้อว่าออกทั้งสองคัน
แหม ก็เลยว่าโอ้ยรถรถเสียสองคันได้บัดนี้แหมได้ได้บัด
อืมแต่นนทิยาสิทายให้ขอหน้าเพิ่นทายให้เห็นทะเบียนรถเก๋งนำได้อยู่ได้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเก๋งนำนะคะ
ครับลองเบิ่งครับ
เป็นแค่แนวทางเนาะน่ะเนาะ
ครับ
บ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ
อ่าครับ
ค่ะสรุปแล้วหน้าเจ้าของรถเพิ่นเห็นห้อยองค์ปู่พญานาคขึ้นรถเพิ่นนะคะแล้วเพิ่นก็ฝันยามกลางคืนเพิ่นก็ฝันว่ารถเพิ่นหายนะคะ ฝันว่ารถคันนี้หายคืนเดียวกันหายสองคันนะคะ รถคันนี้หายทะเบียนหกเจ็ด เจ็ดสี่เนี่ยนะคะนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้แล้วนนทิยาก็สิให้ไปถ่ายเห็นทะเบียนรถเก๋งนะคะเด้อเพิ่นว่าฝันคืนเดียวกันหายสองคันเพื่อว่าเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งทะเบียนรถเก๋งนำกันค่ะ นะคะรถเก๋งนะคะหน้าเพิ่นฝันว่า รถเก๋งก็หายรถกระบะก็หายคืนเดียวกันหายทั้งสองคันนะคะทะเบียนรถเก๋งขอไข่ทอท่านหารสองสามสามหกขอนแก่นนะคะนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะเด้อ บ่เคยมีผู้ใดฝันแบบนี้นะคะ เป็นห้อยองค์ปู่ขึ้นรถกระบะ พอตกมาย่ำคืนกับฝันว่ารถหายหายทั้งรถกระบะหายทั้งรถเก๋งนะคะทะเบียนรถเก๋งสองสามสามหกนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักชอบกับจัดขัดกับพานนนทิยาทายถ้ำให้เป็นแค่แนวทางนะคะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะเราก็ค่อยมาลุ้นนำกันติดตามนำกันนะคะ ว่าวันที่หนึ่งเนี่ย จะออกหรือจะใกล้เคียงนะคะ ค่ะโซกโซกมันมันค่ะสวัสดีค่ะ